และนี่คือทุเรียนนะผมพันหมอนทองที่ได้ ได้มีการปลูกไว้ราวๆสามสิบกว่าต้นนะครับเพื่อนๆดูครับผม เนี่ยครับ โดยการให้มีระยะห่างเนี่ยเขาว่าเก้าคูณเก้านะครับผมอาจจะเป็นเก้าศอก คูณเก้าศอกอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆดูครับ แล้วก็มีการ อ่า ทำเป็นน้ำหยดนะครับผม อ่าช่วงแรกๆจะมีการลดบ่อยในวันละรอบนะครับผม ทุกเย็นก็ได้นะครับผมหรือว่าตอนเช้าก็ว่าไปนะ แล้วก็พอโตมาหน่อยแล้วก็เว้นระยะให้มาให้มันสองสามวันลดครั้งหนึ่งนะครับผม ดูครับนี่คือ วิธีนะครับวิธีในการ ปลูกแล้วช่วงหน้าแล้งนะครับผม แล้วก็นี่คือดินแล้วก็หญ้า ถมกับใต้ต้นทุเรียนไว้นะครับนี่ครับผม เพื่อให้มัน เวลาแบบ รับน้ำหรือว่ารับอาหารนี่ได้รับได้เต็มที่นะครับผม ไอ้ส่วนตัวนี้ครอบไว้ เพื่อไม่ให้มันโดนแดดจนเกินไปนะ เพราะว่ามัน เป็นหน้าแล้งนะครับผม แล้วต้นมันอ่อนเนี่ยนะครับผม อาจจะจะทำให้ต้นเฉาแล้วก็แห้งตายได้นะครับผม ก็มีการทำ หลังคาไว้ให้มัน เพื่อให้มันโดนรับแดดได้แต่ไม่แรงจนเกินไปนะผม นะครับ ระยะความกว้างของ เนี่ยครับเพื่อนๆดู ความกว้างนะ แล้วก็ระหว่างเนี่ยครับผมเพื่อนๆดู เขาเรียกว่า เก้าคูณเก้าศอกหรือแปดคูณแปดศอกนะครับเพราะต้นมันใหญ่นะ ทุเรียนนะครับผม ไม่ให้มีการเกิดการแย่งอาหารจนเกินไปนะภายในรากนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะครับผมไม่รู้ว่าตรงไหนแสงมันจะดีแต่รู้สึกว่าหน้าดำมาก โอเค ทีนี้ก็ เนื่องด้วยตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าแล้วบรรยากาศมันเขาเรียกว่ามันออกแนวครึมๆหน่อยนะผม ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเรื่องของ อ่าต้นทุเรียนแล้วก็การปลูกทุเรียนนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยตอนนี้ให้ดูชั่วคราวไปก่อนนะ ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้นะครับผม เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับผมเพื่อนๆดูครับ แล้วมี มีระบบของ การส่งน้ำเนี่ยครับผม แบบนี้นะเพื่อนๆ มีหลังคามุงให้ด้วย เพื่อกันไม่ให้มัน อ่า โดนแดดมากจนจนเกินไปเพราะว่ามันยังต้นอ่อนอยู่นะครับผม บนบนพื้นที่กว้างระดับหนึ่งแล้วก็ ปลูกประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับตอนนี้ โอเคก็จะมีการ ดูแล คือการให้น้ำ รดน้ำให้มัน ช่วงอ่อนๆอย่างว่านะครับผมช่วงอ่อนๆก็เราก็ลดบ่อยหน่อยนะครับผม วันละรอบ พอ พอโตขึ้นหน่อยแล้วก็ ลดปริมาณน้ำลง อาจจะสองสามวันครั้งหนึ่งนะครับผม อาจจะอันนี้เป็นจะเป็นระบบของ น้ำหยดนะครับผมเพื่อนเพื่อนๆดูครับ นี่ เนี่ยดูเพื่อนๆนี่ครับผม น้ำหยดนะ มันจะทำให้ประหยัดได้น้ำหน่อยแต่แล้วก็ อ่า สามารถที่จะเติมได้เยอะแต่ มีเพื่อนๆแนะนำว่าถ้าเราเติมเยอะจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่า รากมันเน่าได้นะผม ดังนั้นเราก็ใส่แค่พอ พอประมาณนะครับผม ดูพื้นที่ในการปลูกอย่างว่านะครับ ให้มัน กว้างคูณอ่าเก้าคูณเก้าเมตรหรือว่าแปดคูณแปดศอกอะไรเงี้ยนะ เพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารกันจนเกินไปในระบบของรากมันนะครับผม เพราะทุเรียนมันต้นใหญ่นะครับผม ดูครับ ว่าบรรยากาศก็ สุดยอดมากตอนนี้ดีมากๆนะครับผม โอเคเพื่อนๆยังไงถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นการเติมใจให้กันนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่นะครับอย่าใจร้อนนะครับผม วันสองวันสามวันก็แล้วแต่ผมตามกลับไปแน่นอนเพื่อให้เพื่อไปให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันในการทำช่องนะครับผม โอเคดังนั้นก็เดี๋ยวก็เราก็เจอกันคลิปหน้าว่ามีอะไรบ้างทำอะไร พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน ไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะผมโอเครู้สึกว่าตอนนี้ หน้าดำมากเลยโอเคครับสวัสดีครับ